สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านมาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ ในวันจันทร์ที่ สามสิบ เดือนตุลาคมปี หกหก นะคะ วันนี้ก็ครบรอบกำหนดจัดส่งสินค้าเรามาดูกันว่าช่วงนี้นะคะ เรามาอัปเดตกันว่าช่วงนี้มีอะไรกันบ้างที่เข้ามาแล้วก็ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ มีอะไรที่เข้ามาแล้วลูกค้าสั่งได้เนาะตัวนี้นะคะ เอ่อ ที่แม่ค้าจัดโปรอยู่ โปรนี้ยังมีอยู่นะคะ แหวน Infinity วงละ สองร้อยห้าสิบ บาท โปรนี้ยังมีอยู่นะคะ ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ แหวน Infinity หรือว่าแหวนเลขแปดนะ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท สินค้าฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ลูกค้าค่ะ ไซส์แหวนสั่งได้เลยนะคะวิธีการสั่งสินค้าก็คือโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ค่ะ ลูกค้าใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าใหม่นะ แม่ค้ารบกวนลูกค้านะคะ ให้ความกรุณาแม่ค้ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแม่ค้าด้วยนะ เวลาที่เรามีงานโปรหรือว่าโรงงานนี้นะคะ มันจะได้ไปแจ้งเตือนลูกค้าหรือแม่ๆกันนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้เราอาจจะยังไม่ชอบอะไรนะคะ ยังไม่มีแบบที่ชอบ แต่วันหน้าอาจจะมีนะคะ ยังไงก็รบกวนกดติดตามไว้นะแม่นะ ส่วนตัวนี้นะคะ <coughs> ตัวนี้นะแม่ ตัวนี้คือแหวนนะคะ เป็นลายใบไม้นะสีพลอยสั่งได้ลายนี้ของเข้าแล้วนะคะ ของเข้าแล้วอย่าช้านะแม่ อะไรที่มันเข้าแล้วเนี่ย มันก็จะมีครบไซส์นะคะ ครบไซส์ ครบไซส์นะคะ แต่ถ้ามันแบบของเราจะทำมาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นงานเหรียญสตางค์ ถ้ามันหมดแล้วเนี่ย นานกว่าจะวนกลับมานะคะ ตัวนี้เข้าแล้ว รอบนี้งานที่เข้ามาใหม่เนี่ยเยอะมากนะแม่นะตัวนี้นะคะ สีตัวอย่างนี้เป็นสีแดงโกเมนค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นสีทับทิมนะคะ สีทับทิมก็จะดูผู้ดีมากนะ สีแดงโกเมนก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ชอบสีไหนก็โทรมาสอบถามได้นะแม่นะ สีพลอยสั่งได้ค่ะ วงละ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้จัดโปรให้อยู่ สองร้อยห้าสิบ จากปกติ สามสิบแปด นะคะ สินค้าฟรีส่งฟรีปลายทางทุกรายการค่ะ ตัวนี้คือแหวนลายใบไม้นะคะ สีพลอยสั่งได้จ้า บางสีอาจหมดนะคะ ช้าบางสีอาจหมด บางไซส์อาจหมดนะ วันนี้เห็นแล้วรีบตัดสินใจเลยนะคะแม่ขา สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้รอบนี้ขายดีมาก ขายดีมากจากปกติ สามร้อยแปดสิบ บาทเช่นเดียวกันนะคะ รอบนี้แม่ค้าก็จัดให้ลูกค้าอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เอาไปใส่สวยๆกันเลยนะแม่นะลายนี้บางไซส์อาจหมดแล้วนะคะ ลายนี้ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รอบนี้เราจัดให้แม่ๆกันนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงโกเมน สีเขียวมรกต สีม่วงนะคะ สีน้ำเงิน สีเหลืองบุษราคัมค่ะ นะ งานจริงจะสวยกว่าในวิดีโอนะคะ งานจริงจะสวยกว่าในวิดีโอนะ ไม่เชื่อต้องลองไม่ลองไม่รู้นะคะ เปิดใจรับสินค้าของเราไปลองใส่ดูนะคะ แม่ขาแล้วจะติดใจนะคะ สามร้อยห้าสิบ ใส่ได้เป็นสิบสิบปีค่ะ คุ้มมาก คุ้มแบบ คุ้มจริงๆนะคะแล้วก็ลายล้อมใหญ่เนาะ ลายล้อมใหญ่ก็เข้าแล้วนะคะ เข้าไม่เยอะนะ ลายล้อมใหญ่ ใครที่รออยู่นะคะ สีพลอยสั่งได้ ลายล้อมใหญ่นี้ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ตัวนี้สีม่วง ตัวนี้สีทับทิมนะคะ วงละ สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ สีไหนก็สวยนะแม่นะเลือกสีที่ชอบนะคะ สั่งไซส์ที่ใช่นะคะ ที่เราใส่ได้เนาะแม่เนาะ แหวนเหรียญสตางค์แท้นะคะ ใส่ยังไงก็ไม่ลอกใส่อาบน้ำซักผ้าไปได้เลยจ้า งานตัวนี้เป็นงานเนื้อแท้นะคะ ทางร้านของเราไม่ได้ชุบ ถ้าลูกค้าอยากชุบก็เอาไปชุบเองได้เลยนะ เราขายงานเนื้อแท้ค่ะตัวนี้เป็นลายหัวใจนะคะ ลายหัวใจเราเซลล์ให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ จากปกติ สามสิบแปด นะ รอบนี้เราจัดให้ไปเลยนะ ปลายเดือนเราก็ลดให้หลายอย่างมากเลยนะคะ ตัวนี้เข้าแล้วใครที่รออยู่ลายหัวใจใหญ่ค่ะ หัวใจใหญ่หน้าเต็มแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นพลอยรัสเซียไม่ใช่พลอยแท้ค่ะ ฝังพลอยแบบจุกๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ งานจริงจะสวยกว่าในวิดีโอแน่นอนค่ะ ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท งานของเราเป็นงานฝังนะคะ ลูกค้า สนใจสั่งไซส์ได้เลยค่ะ สีขาวสวยมากนะคะ นี่เนาะ สวยจริงๆนะคะ วงละ สามร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่งไซส์ได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ คนที่รอแหวนลายไฮโซนะคะ แหวนลายไฮโซเข้าแล้ว แล้วก็แหวนลายดอกไม้เล็กที่มีพลอยนะคะ ก็เข้าแล้วนะ แม่ค้าได้ลง <coughs> เป็นโพสต์สั้นนะคะ เป็นรูปไว้แล้วเนาะ ลูกค้าที่ ที่แบบไม่รู้ลายไหนเป็นลายไหนก็เข้าไปดูได้นะคะ ตัวนี้แหวนหัวใจใหญ่ค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รีบสั่งกันเข้ามาเลยนะคะ ก่อนสินค้าจะหมดนะ ถ้าอะไรที่หมดแล้วเนี่ย มันนานกว่ามันจะวนมานะคะ ส่วนตัวนี้เป็นแหวนพญานาคอุ้มพลอยค่ะ หรือว่าแหวนเพิ่มทรัพย์ของเรานั่นเองนะคะ แหวนเพิ่มทรัพย์ลายพญานาคนะคะ ตัวนี้นะสีพลอยสั่งได้ค่ะ ลูกค้าสั่งมาเป็นสีเขียวมรกตนะคะ ตัวนี้เป็นงาน free size ถึงแค่ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ ลูกค้าสามารถดันตรงนี้ออกได้นะคะ เวลาเวลาเราดันเนี่ยข้างหนึ่งเราจะจับไว้อย่างนี้ ข้างหนึ่งเราจะจับไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยดันออกนะ ค่อยๆดันออกนะคะ ดันออกข้างเดียวนะคะ ข้างนี้เราก็จะจับไว้ให้แน่นๆนะ เนี่ยค่ะ นิ้วนี้กับนิ้วนี้เราจะจับข้างนี้ไว้แน่นๆ ส่วนข้างนี้นะคะ เราก็จะดันออก ค่อยๆดันออกนะคะ มันก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้น ถ้าเราต้องการให้ไซส์เล็กเราก็ดันเข้าแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นลายพญานาคนะคะ เพิ่มทรัพย์นะคะ สนใจสั่งไซส์สั่งสีได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นแหวนพลอยสามแถว เอ้ยไม่ใช่สามแถวนะคะ เป็น เอ่อ สามขานะคะ แหวนพลอยสามขาตัวอย่างนี้เป็นพลอยสีชมพู ต้องการสีอื่นสั่งได้ค่ะ สีทับทิมแดงเบอร์ห้านะคะ มีนะ สีเหลืองมีค่ะ สั่งได้เลยนะ ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันจ้า เป็นรัสเซียนะคะ สีชมพูแนะนำนะ สีชมพูไม่ค่อยเอามานะคะ รอบนี้เราสั่งพลอยชมพูมาให้ลูกค้าจุกๆเลยนะคะ แหวนเต่า แหวนเต่านะคะ เสริมดวงนะคะ หน้าที่การงานและการเงินความมั่นคงค่ะ แหวนเต่านะ สามร้อยห้าสิบ บาทดีเวอร์นะคะ ความหมายดีเวอร์ใส่นิ้วชี้นิ้วกลางจะเลิศมากนะคะ สำหรับการที่เราใส่เสริมดวงนะคะ ถ้าเราใส่เสริมดวงนะคะ ให้เราใส่หัวขึ้นแบบนี้นะแม่นะ ใส่หัวขึ้นแบบนี้เลยค่ะ รับรองเลิศมากนะแม่ ใส่เสริมดวงได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ หน้าที่การงานและการเงินค่ะ ตัวนี้นะคะ <coughs> เป็นสีเหลืองบุษราคัมค่ะ ต้องการสีอื่นสั่งได้เลยค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทถูกเวอร์นะคะ ใส่ไปเลย คุ้มๆฝนตกฟ้าร้องไม่ต้องกลัวค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ทองเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นแหวนสตางค์เก่านะคะ พศสองพันห้าร้อยเท่านั้นจ้า <coughs> แม่ค้าก็คุยนานนะคะ ก็เสียงแหบเป็นเป็ดเลยนะตอนนี้ ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแหวน แหวนชูค่ะ แหวนชูนะคะ ตัวนี้เป็นลายขายดีนะ รอบที่แล้วเรามาแบบขายวันเดียวหมดเลยนะคะ ลูกค้าแบบเรียกร้องกันอีกมาก แม่ค้าเมื่อไหร่จะมาแหวนชูมาแล้วนะ แหวนชูไซส์เจ็ดมิลนะคะ พลอยเจ็ดมิลมาแล้วนะคะ ไม่มีสีอื่นนะคะ ลายนี้ไม่มีสีอื่นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทซื้อไปใส่ลองดูนะแม่ รับรองไม่ผิดหวังต้องมีวงที่สองที่สามแน่นอนนะคะ ไม่เชื่อต้องลองไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเป็นพลอยรัสเซีย เม็ดกลางนี้จะใช้พลอยไซส์เจ็ดมิลนะคะ วงเดียวเอาอยู่เลยนะแม่ เลิศเลิศสวยๆ ต้องการไซส์ไหนโทรมาสั่งได้เลยก่อนของจะหมดนะคะ สวยมากนะ เหลี่ยมพลอยจะจกตาเอานะคะแม่ขา นี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทคุ้มเวอร์ ฟรีส่งฟรีปลายทางสนใจสินค้าโทรหรือแอดไลน์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง สวยจริงค่ะแม่อยากให้ลองนะ อยากให้ลองนะ ลายนี้สวยจริงแนะนำเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ของเพิ่งเข้านะคะ ตัววงเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะ ตัววงเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลยค่ะ ลายนี้นะ สีพลอยสั่งได้ค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันตัวอย่างนี้นะคะ เป็นสีเขียวส่องค่ะ สีเขียวส่องนะคะ ดูเป็นคุณหนูมากนะคะ ดูแพงมากเลย สีเขียวส่องนะคะแม่ สามร้อยห้าสิบ บาท สวยนะคะ สวยนะ ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท สีพลอยสั่งได้ค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวส่องนะคะ เป็นสีเขียวส่องจ้า อย่าลืมนะคะ กดติดตามแม่ค้าเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ มีปัญหาหรือซื้องานไปใส่แล้วดีไม่ดียังไงนั้นแม่ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิป ใส่ดีแล้วบอกต่อนะคะ มีปัญหาอะไรพลอยหลุดหรืออะไรก็ ทางร้านของเรามีบริการซ่อมฟรีนะคะ เราดูแลลูกค้าตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าซ่อมฟรีให้ครั้งเดียวนะคะ เราซ่อมฟรี พวกพลอยอย่างนี้นะคะ ถ้าซื้อแบบนี้ไปนะพลอยหลุดแม่ไม่ต้องไปหาพลอยให้ปวดหัวเลยนะคะ พลอยหลุดช่างมันนะแม่นะ โทรมา โทรมาเอาที่อยู่กับแม่ค้าส่งของมานะคะ แม่ค้าซ่อมให้ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าพลอย ไม่เสียค่าช่างนะ แม่เสียแต่ค่าส่งไปกลับเองนะคะ เช่น เอ่อ แม่ส่งมาแม่ก็เสียค่าส่งมา แล้วแม่ก็ใส่เงินมาห้าสิบบาท ให้แม่ค้าส่งกลับให้นะ นะคะ ก็คือไม่ได้เสียค่าซ่อม ไม่ได้เสียค่าบริการนะ เราซ่อมฟรี ซื้อไปใส่แล้วเนี่ยหลุดสิบครั้งก็ซ่อมให้ฟรีสิบครั้ง หลุดสิบเม็ดก็ซ่อมให้ฟรีสิบเม็ดนะแม่ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ งานของเราแม่ใส่ไปได้เลยนะคะ สวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีปัญหาอะไรโทรแจ้งแม่ค้าได้เลยนะ พลอยหลุดนะคะ พลอยหลุดหรือว่า ซื้อไปใส่แล้วเนี่ยมันคับนะคะ อยากให้มาเคาะไซส์ให้หนึ่งไซส์อย่างเงี้ยมันหนึ่งไซส์มันได้นะคะ แต่เพิ่มเกินหนึ่งไซส์อย่างเงี้ยไม่ได้นะแม่นะ เพราะว่าขาแหวนเนี่ยถ้าเคาะไปเกินหนึ่งไซส์เนี่ยขามันอาจจะบางได้นะคะ นี่นะ ตัวนี้สวยมากนะ แนะนำเลยลายหัวใจนะ ลายหัวใจใหญ่สวยมากแนะนำเลยนะแม่นะ สวยจริง เดี๋ยวของหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวบางทีอาจจะยังไม่หมดแต่มันอาจจะไม่มีไซส์ที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราช้านะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะ มีเอ่อซื้องานไปใส่แล้วดีไม่ดียังไงนะคะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่ค้าได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็มีมีมีลูกค้าอยู่นะคะ พี่อะไรนะ พี่ประเทืองนะคะ ก็คอมเมนต์มาเนาะ คอมเมนต์มาแล้วก็บอกว่าพี่ประเทืองเอง แม่ค้าก็เลยอ๋อคนนี้เอ่อจากพี่ประเทือง แล้วก็มีอีกหลายคนนะคะ เขาก็จะแจ้งชื่อมาด้วยทำให้เรารู้ว่าอ๋อคนนี้เป็นลูกค้าคนนี้คนนี้บางทีลูกค้าบางคนคอมเมนต์มาแล้วไม่ได้แจ้งชื่อแม่ค้าก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ เนาะถ้าแจ้งชื่อมาด้วยก็จะดีมากเราจะได้รู้ว่าอ๋อใครนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่ค้าบางคนบอกแวะมาให้กำลังใจแม่ค้านิดนึงขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันที่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดูก่อน เออ ที่สองนี้นะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองวันที่สองนะคะ วันที่สองที่จะถึงนี้นะ แม่ค้าจะ เดี๋ยวนะวันที่หนึ่งหรือที่สอง ที่สามเอ็ดวันที่หนึ่งอ่ะวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนะคะ ขออภัยนะ วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเราจะมีงานจัดโปรให้ด้วยนะคะ โปรสองร้อยนะคะ โปรสองร้อยนะ มีวันที่หนึ่งนี้ประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้เลยนะคะ บางคนแบบเข้ามาดูคลิปแต่ว่าดูไม่จบ ดูไม่จบก็จะไม่ได้รับการเอ่อ ข่าวข่าวจากเราว่าเราจะมีอะไรตอนไหน หรือว่างานบางตัวเราบอกว่าสั่งได้หรือสั่งไม่ได้เงี้ยลูกค้าก็จะไม่รู้เพราะว่าลูกค้าดูคลิปไม่จบนะคะ ดูคลิปไม่จบ วันที่หนึ่งนี้ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะคะ เราจะมีงานโปร งานเทนะคะ งานโปรงานเทงานปล่อยของนะคะ วันที่หนึ่งนี้ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสาม ราคาสองร้อยถ้าบางอย่างอ่ะห้าหกร้อยแล้วก็จะสองร้อยกว่าสามร้อยกว่าก็มีนะแต่ส่วนมากจะเป็นสองร้อยนะแม่นะ ก็จะปล่อยให้จะปล่อยให้กันนะคะ ก็จะปล่อยให้แม่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามกันอย่าลืมนะ อย่าพลาดนะคะ แม่งานมีมีไม่เยอะนะคะ งานมีไม่เยอะนะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าก็เสียงแหบเป็นเป็ดแล้วคุยนานหน่อยนึง ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพขอบคุณลูกค้าที่ให้กำลังใจ แล้วก็กดติดตาม เอ่อสั่งซื้อสินค้าให้ความไว้วางใจ สั่งซื้อสินค้าของเราบางคนเนี่ย ซื้อไปใส่นะคะ จนแบบ แม่ค้ากล่องแหวนเต็มแล้ว แหวนเต็มกล่องแล้วไม่มีที่ใส่อย่างนี้นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจทางร้านของเรานะ ยังไงก็เอ่ออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไปตลอดนะคะ อย่าหนีไปอย่าหนีไปร้านอื่น อย่าหนีไปทางไหนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยนะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านค่ะ ขอให้แม่ๆทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีเงินทองนะคะ อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆบ้านค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า